ฉันรู้ว่าเธอต้องการสิ่งใดพร้อมจะให้สิ่งดีกับเธอ อาจไม่สวย
คลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นจากความสงสัยของคุณโจครับ คุณโจเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บหัวเข่าเรื้อรังครับ เพราะว่าเคยหกล้มมาก่อน ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เคยหกล้มเหมือนกันนะครับคำถามก็คือว่าถ้าเราหกล้มแล้วเจ็บมาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรแล้วเนี่ยเราควรจะประคบเย็นหรือประคบร้อนคำตอบคืออย่างนี้ครับไอ้การที่เราจะประคบร้อนเนี่ยนะครับ เราจะประคบด้วย 2 กรณี กรณีที่ 1 คือถ้าเรามีการห่อเลือดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราหกล้มหัวโนนะครับ แล้วเกิดอาการเป็นแบบว่ามีสีม่วงๆนะครับ เราสามารถประคบร้อนได้เพื่อให้เลือดที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ได้รับความร้อนแล้วกระจายหายไปนะครับ กรณีที่ 2 ถ้ากล้ามเนื้อมีการเกร็งตัวนะครับ เราสามารถประคบร้อนเพื่อให้กล้ามเนื้อมันคลายได้ แต่สำหรับการประคบเย็นเนี่ยนะครับ เอาไว้เพื่อลดบวมลดอักเสบ และสิ่งที่สำคัญตรงนี้ครับ การประคบเย็นเนี่ยมันสามารถลงไปได้ลึกกว่าการประคบร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับหลายคนที่เจ็บเข่าเรื้อรังนะครับ อยากจะให้ลองประคบเย็นดูนะครับ การประคบเย็นเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีเจ็บเข่านะครับ เราก็จะเอาผ้าขนหนูมานะครับ แล้วเอาน้ำแข็งใส่เข้าไปในผ้าขนหนู จากนั้นเราจะ ขมวดปลายสองข้างของผ้าขนหนูด้วยหนังยางเนี่ยนะครับ จะทำให้ออกมาแล้วเหมือนทอฟฟี่สมัยที่เด็กๆเราทานกัน เราก็จะเอาผ้าขนหนูที่มีน้ำแข็งอยู่ข้างในเนี้ยไป ชุบน้ำนะครับ แล้วก็บิดให้หมาด จากนั้นเราก็จะเอา น้ำแข็งเนี่ยนะครับมาวางไว้บนหัวเข่าหรือบริเวณที่เราเจ็บเรื้อรังนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ความเย็นเนี่ยลงลึกลงไปใต้ผิวหนัง ทะลุกล้ามเนื้อของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะทำให้กล้ามเนื้อหดตัวอีก และจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยยิ่งหดตัวเข้าไปอีกนะครับจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะเรียกว่า hunting point นะครับ ก็จุดนี้เนี่ยเส้นเลือดหดจนหดต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะถ้าเกิดว่ามันหดต่อไปเนี่ยมันคือเลือดไม่เดินแล้วมันตายละนะครับ กล้ามเนื้อเองก็หดต่อไปไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาต่อต้าน กล้ามเนื้อจะเกิดการคลายนะครับ เส้นเลือดเองจะเกิดการขยายตัว แล้วก็จะทำให้เหมือนกับเราแกล้งร่างกายฮะ เส้นเลือดก็ขยาย เลือดก็เดินปกติ กล้ามเนื้อเองก็จะคลายตัวลง เพราะฉะนั้นเราก็จะสบายขึ้นสำหรับคนที่ปวดเข่าเรื้อรังนะครับ ให้ลองทำแบบนี้ 1 ชั่วโมงตอนเช้าและ 1 ชั่วโมงตอนเย็นนะครับ ลองทำสักประมาณ 7 วันครับ แล้วอาการจะดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญก็คือจะต้องอดทนนะครับทำให้ได้ถึงเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงให้ได้ แล้วก็หัวเข่าเนี่ยมันอาจจะแดงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ มันแดงเพราะความเย็นนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเย็นมากๆแล้วมันก็จะคลายเองนะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะครับ เจ็บเข่าเรื้อรังมานาน ให้ลองใช้วิธีนี้ดูครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีคลิปดีๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การใช้ชีวิต อาหารการกิน รวมถึงการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ ให้ท่านได้ติดตามชมกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆ อยากจะให้ท่านช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการจะดูแลสุขภาพใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษ และรวมถึงต้องการที่จะสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และได้รับโปรโมชั่นพิเศษจากสินค้าแบรนด์ใส่ใจ ท่านสามารถสมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มอายุยืนไปด้วยกัน โดยดูรายละเอียดการติดต่อบนหน้าจอนี้ครับ สวัสดีครับ